สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเก๋งสวยเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้เซลแคทก็อยู่ที่ร้านสนุกค่าเช่นเคยนะคะ ร้านสนุกค่าถนนหลักร่มเกล้านะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่จังหวัดกทมนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดกำลังมองหารถเก๋งสวยๆคุณภาพเกรดเอนะคะเมื่อนี้นะคะ แวะชมกันก่อนนะคะลูกค้าเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเจ้า TOYOTA Vios หนึ่งจุด ห้า จี ชมปี สิบแปด ราคาตั้งขายเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้รถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าสวยๆเลยสีขาวนะคะอ่ะเดี๋ยวไปเมืองรายละเอียดนะคะ ลูกค้าด้านหน้านะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักค่ะลูกค้าสภาพสวยๆไม้กริบๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า กระจังหน้านะคะสวยๆเลยค่ะ ช่องลมนะคะบ่แตกบ่หักค่ะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีเลยค่ะ ไฟนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นนะคะพร้อมไฟตัดหมอกสามารถใช้งานได้ปกติ สีขาวนะคะ สีสม่ำเสมอสีเดิมๆจากโรงงานนะคะเหลี่ยมคมสันต่างๆนะคะ นี่เลยสวยๆนะคะ เดี๋ยวมาเมืองในส่วนของแม็กนะคะ สภาพสวยๆค่ะแม็กบ่มีแตกบ่มีหักบ่มีดุ่งนะคะลูกค้าได้สภาพสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานค่ะ ได้เป็นแม็กขอบสิบห้านะคะลูกค้ายางปียี่สิบนะคะลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้นะคะฟรีเลยทั้งสี่เส้นนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ ตัวโช้คนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากโรงงานนะคะซุ้มล้อบ่มีการแกะกันไขรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ กระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกสภาพสวยๆเลยค่ะ เบ้าจับประตูนะคะ สีขาวสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ กระจกนะคะ ทุกบานเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถสภาพสวยๆคุณภาพเกรดเอสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจซื้อสดนะคะ ซื้อได้เลยค่ะ มีเล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยเบาะผ้านะคะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าบ่มีขาดนะคะ ได้สภาพสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ตอนออกรถกับเซลแคทนะคะ มือรับรถนะคะ เดี๋ยวแคทเก็บงานสปาให้นะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะ อาบน้ำปะแป้งให้สวยๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนค่ะการันตีวารันตีนะคะ ลูกค้าไมล์บ่มีการก่อใด ๆนะคะหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่ากิโลนี่นะคะ ลูกค้าเฉลี่ยอายุการใช้งานแล้วถือว่าหน่อยนะคะ ลูกค้าถือว่าหน่อยจัดนะคะ หนาเรือนไมล์สวยๆเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยลดเสียงเพิ่มเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ สภาพสวยๆค่ะบ่มีช้ำนะคะ ลูกค้าบ่หลุดนะคะ นี่นะคะต่างๆนะคะบ่ว่าจะเป็นในส่วนของโลโก้โตโยต้านะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะคะบ่มีคราบกาวนะคะ หรือว่ารอยขีดข่วนที่ลึกนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆลูกค้าได้ ได้แบบเหมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ ที่บังแดดนะคะ กระจกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบกอ่าที่บังแดดค่ะสภาพสวยนะคะ ลูกค้าบ่มีขาดนะคะ ไฟสามารถเปิดได้นะคะ เปิดได้ปกติเลย กระจกนะคะ นี่นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้านะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ มีกล้องถอยพร้อมนะคะลูกค้า นี่นะคะ มีกล้องถอยนะคะ เวลาเขาถอยหลังนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะจังสิได้มึงแบบอ่ายามบ่มีคนโบกเนาะพ่อแม่พี่น้องสะดวกสบายนะคะ ในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้ารถสวยๆแบบนี้ซองแอร์นะคะ ลูกค้าแอร์บ่แตกบ่หักนะคะซองแอร์สภาพสวยนะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะถ้าเฮาสิปิดปิดตรงนี้นะคะ นี่นะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์คันบันไดสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เกะนะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ อ่าตะมุตะมินะคะลูกค้าเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเมืองในส่วนของ เพดานรถนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค่าลมเก่าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก้า แผงประตูนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะกันไขโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดก็บ่ต้องห่วงนะคะ มีพี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะอยู่จังหวัดใดนะคะบ่ต้องห่วงค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์นะคะมาร์เก็ตติ้งแล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์ล็อกรถกันได้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเซลแคทเปิดพีโอนะคะแล้วก็ให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้นะคะ ไฟท้ายนะคะ สภาพสวยๆค่ะ ตัดด้วยความอ่าโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ไฟท้ายบ่แตกบ่หักนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ระยะถอยหลังนะคะ อ่าไว้เตือนเวลาเฮาสิชนนะคะ หรือว่าใกล้สิอันฮอดกำแพงแล้วอีหยังสินะคะ มันก็สิคอยเตือนเฮานะคะลูกค้าสะดวกสบายเลย เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าบ่ว่าสิเป็นในส่วนของโลโก้นะคะโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แคทลืมเปิดด้านหลังนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้า สวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ รถนะคะบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ออกรถกับเซลแคทนะคะ เดี๋ยวเก็บงานสปาให้ค่ะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวมาเมืองด้านหลังนะคะลูกค้า ด้านหลังนะคะ สภาพกว้างขวางนะคะลูกค้าสวยๆเลยค่ะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ เดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะลูกค้าเรียงกันกลมๆสวยๆนะคะลูกค้ารับประกันนะคะ เดิมแท้แน่นอน ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ ถ้าไปตรวจพบเจอว่ารถบ่เดิมบ่แท้นะคะทั้งบริษัทรับซื้อคืนเต็มจำนวน มึงเลยค่ะลูกค้าอย่างอะไรนะคะหลักการในส่วนของถุงมือนะคะ หรือว่าอุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะคะเอาแม่แรงนะคะ <laughs> แม่แรงนะแม่แรงต่างๆนะคะ ลูกค้ามีครบๆให้นะเมื่อลูกค้ารับรถนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ปิดก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้านะคะ ลูกค้าสีสวยๆแบบนี้ค่ะ สีสม่ำเสมอเลยนะคะ ลูกค้ารถบ่มีชนหนักแน่นอนค่ะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลย ไฟท้ายนะคะบ่แตกบ่หักค่ะ สีขาวสีสวยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเมืองในส่วนของแผงประตูนะคะ ลูกค้าแผงประตูนะคะ สภาพสวยๆค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานค่ะ อ่า ค่ะลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะบ่มีขาดเลยนะคะลูกค้า รถสวยๆนะคะ รถคุณภาพเกรด เอ นะคะลูกค้า ออกไปนะคะลูกค้าใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ แค่ดูแลนะคะ ในส่วนของเหลวต่างๆนะคะลูกค้าระบบไฟต่างๆนะคะ แค่ตรวจสอบตรวจสอบแล้วก็ checklist ให้นะคะ ตรวจสอบเพิ่นว่าอ่ะภายในนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะเบาะบ่ช้ำนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะลูกค้าเนาะรับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ หัวน็อตนะคะ งามๆแบบนี้ค่ะ อ่า เนียนๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ แสดงเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะคะ ลูกค้านะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยค่ะ สามารถซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ มีเอกสารนะคะ เล่มพร้อมโอนเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า รถสวยๆแบบนี้นะคะ ในราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากมาเมืองรถจริงนะคะ มาได้เลยค่ะ ที่ร้านสนุกคาลมเก่าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่าอยู่จังหวัดกทมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแคทพาไปเมืองในส่วนของโครงสร้างและก็ห้องเครื่องนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเฮาก็มาเมืองของเครื่องนะคะก่อนเมืองของเครื่องนะจ๊ะมาเมืองมุมกว้างๆกันนะคะลูกค้าก็จังสิได้ตัดสินใจได้เลยในคลิปนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ หรือว่า อยากได้รถสวยๆไปใช้งานนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ทางบริษัทนะคะ รับจองออนไลน์นะคะลูกค้าเดี๋ยวแค่เปิดเอกสารนะคะทำเอกสารให้พี่ๆไฟแนนซ์แลนไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะบ่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวไปเมืองในส่วนของห้องเครื่องนะคะลูกค้าห้องเครื่องสภาพสวยๆนะคะลูกค้าฝาครอบเครื่องมึงเลยค่ะบ่แตกบ่หักนะคะบ่มีชำรุดนะคะลูกค้าเดิมๆจากโรงงาน ห้องเครื่องสภาพสวยๆค่ะบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้า คานนะคะบ่คดบ่หักบ่งอค่ะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ เบิ่งเลยค่ะในส่วนของห้องเครื่องต่างๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ สติกเกอร์มอกนะคะ อยู่ครบค่ะ หัวน็อตนะคะลูกค้าสภาพสวยๆหัวน็อตบ่มีการแกะการไข ระบบไฟต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ มื้อลูกค้าออกรถนำเซลแคทนะคะ มื้อลูกค้ารับรถนะคะ แคทดูแลให้ค่ะบ่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบไฟต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แคทเปลี่ยนถ่ายให้ฟรีนะคะบ่คิดเงินเลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้าง ทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาเมืองในหัวอ่าหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะพ่อแม่พี่น้องหัวน็อตยึดฝากระโปรงสภาพสวยๆค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขฝากระโปรงนะคะ เดิมๆนะคะ สติกเกอร์นะคะ ติดครบๆแบบนี้ค่ะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะคะบ่มีการแกะการไขฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนค่ะ มีตาปั๊มโตโยต้านะคะ แผ่นกันความร้อนค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าสนใจอยากออกรถไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้ามีรถสวยๆมากมายนะคะ หลาย โตอ่าหลายโตพนาหลายแบรนด์นะคะหลายยี่ห้อเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ อยากเมืองขั้นใดนะคะ ลูกค้าเนาะอยากได้รถรุ่นไหนอ่ารุ่นใด ยี่ห้อใดนะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะรถสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ สำหรับพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากเมืองรายละเอียด ตรงใดเพิ่มเติมนะคะลูกค้าอาแจ้งแคทเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพามึงนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในส่วนรายละเอียดต่างๆ ที่พ่อแม่พี่น้องนะคะ ต้องการ ต้องการอยากได้รายละเอียดต่างๆนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็บ่ต้องห่วงเด้อมีพี่ๆไฟแนนซ์แลนไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะเครดิตดีประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใช้เงินออกรถจักบาทค่ะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่เลยค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะขับฟรีไปอีกค่ะเก้าสิบวัน ไปผ่อนอีกที่ปีหกเจ็ดนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทเว้าผิดประการใดนะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะคะ สุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทในเด้อเวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้องก็จังสิบ่ได้พลาดกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ